ก็เกิดมานาน ไอ้เด็กข้างบ้านมันมาถาม ไอ้เรื่องที่ไม่น่าถามไอ้ของง่ายๆไม่น่าถามเลย มันมาถามว่าน้าตู่น้าตู่ไข่เจียวทำยังไงถึงจะอร่อย ด้วยความโมโหก็เลยสอนแม่งไปเลย มันจะไปยากอะไรไอ้ชิบหายมึงก็เอาไข่เจียวสัก 2-3 ลูก มาเคาะใส่ถ้วยหน่อยถ้วยที่เป็นถ้วยพอมันคนได้อะพอเคาะเสร็จปั๊บก็ คนตีมันเข้ากันตีมันเข้ากันตั้ง 3-4 รอบหรือก็10 รอบก็แล้วแต่มึงแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่น้ำปลาผงชูรสรสดี แล้วแต่เราจะชอบปรุงอะไรก็ปรุงเข้าไปมันไม่มีน้ำปลาไม่มีรสดีก็เอาเกลือใส่ก็ได้ไม่มีรสดีแล้วก็ใส่ผงชูรสก็ได้ก็แล้วแต่เราก็คนคนคนเสร็จปั๊บก็เปิดแก๊ส ตั้งกระทะเสร็จปั๊บก็เอาน้ำมันพืชใส่ถ้าน้ำมันพืชไม่มีก็น้ำมันหมูก็ได้น้ำมันอะไรก็ได้ขอให้เป็นน้ำมันยกเว้นพวกน้ำมันเติมรถเท่านั้นแหละน้ำมันเครื่องนี่ไม่ได้เลยมันเหม็น แล้วก็พอน้ำมันเดือดๆหน่อยนึงก็เอาไข่ลงเข้าไปไข่ลงพอทอดเกรียมๆหน่อยก็มาชิมดูหรือว่าเอาช้อนเล็กๆก็ได้มาจิ้มแล้วก็ชิมดู ถ้ารสชาติมันยังไม่เข้าที่ก็เติมเครื่องปรุงใหม่เติมเครื่องปรุงใหม่ก็ทอดไปสักพักหนึ่งทอดไปสักพักก็ชิมดูใหม่ถ้า เรายังไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรเรียกคนข้างบ้าน ข้างบ้านจะอยู่ฝั่งเราหรือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามใครก็ได้ที่มันว่างอ่ะคนใกล้ๆตัวเราก็ได้หรือใครก็ได้มาช่วยชิมถ้าเกิดชิมไม่ได้เรื่องเลยก็เรียก ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันก็ได้มาช่วยชิมให้หน่อยถ้าเกิดชิมไม่รู้เรื่องทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็โทรเรียกเลยเนี่ยกุ๊กโรงแรมอ่ะเรียกมันมาตั้ง 4-5 คนโรงแรมใหญ่ๆเอาระดับแบบซุปเปอร์เลยแบบโรงแรม5 ดาวไปเลยให้มายืนเข้าแถวกันชิมให้เรียบร้อยชิมไปชิมมามันก็เนี่ยกระทะอยู่ ให้มันชิมถ้าเกิดชิม อย่าไปทอดต่อนะชิมเสร็จปั๊บ5 คนอย่าไปทอดต่อเพราะว่า กระทะมึงอะไหม้หมดแล้ว โอ้โห ลุกกระทะลุกอย่างกับไฟไหม้ป่า แล้วแต่ แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ทิ้งไปเถอะนะ